5 ราศีปัง มีโชค มีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงปัง มีโอกาสมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้ ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีนจะมีโชคดวงดีกับใบบิล ใบเสร็จจากง่ายสุด ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น การซื้อสินค้าจะมีราคาเท่าไหร่ นำตัวเลขที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนบนใบเสร็จมาเสี่ยงโชคได้ จะมีดวงดีกับตัวเลขดังกล่าว ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม ชาวราศีเมษมีโชคลาภดวงดีจากการมีหุ้นส่วน ลองถามหุ้นส่วนดูว่าชอบตัวเลขอะไร หรือการหาคนมาหุ้นร่วมในการซื้อลอตเตอรี่ โดยให้คนที่เข้ามาหุ้นซื้อตัวเลขได้เลย เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว จะมีโชคได้ แค่มีหน้าที่ซื้อตามทำตามหรือสนับสนุนเท่านั้น ชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 สิงหาคม ถึง 17 กันยายน ไพ่6ถ้วย ความหมาย อายุ วันเดือนปีเกิดของคนที่เรารัก จะต้องเป็นคนอายุน้อยกว่าตัวเราเท่านั้น จะเป็นลูกหรือน้อง แต่ต้องเป็นคนที่เรารักที่สุด จะนำโชคความดวงดีมาให้ ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 14 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลจะมีโชคดวงดีกับเลขทะเบียนรถให้โชค และหากใครไม่มีรถ ลองมองป้ายแดงคันแรกที่มองเห็นบนท้องถนน นำตัวเลขมาเสี่ยงโชค จะได้รางวัลใหญ่ดวงดีมาก ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ชาวราศีธนู ความโชคดีจากความฝันตัวเลขที่เราจินตนาการตีความฝันให้แม่น และนำมาซื้อลอตเตอรี่ จะได้รางวัลใหญ่ มีความสุขกับความดวงดีของความฝันที่มาชี้นำความร่ำรวย ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร มีโชคลาภดวงดีกับผู้หญิงผิวขาว ร่างกายอวบ จะนำมาซึ่งโชคลาภ หมายถึงภรรยา หมายถึงคุณแม่ หรือกระทั่งคนที่เราไม่รู้จัก แต่ได้มีรูปร่างตามที่บอก จะนำความดวงดีมาให้ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% ให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ